วันนี้ก็มาแลบอุปกรณ์ให้ดูนะครับผม ก็คือมีความต้องการจากพี่ช่างท่านหนึ่งนะครับ ต้องการระบบแบบว่า ตรวจสอบสถานะไฟที่หน้างานว่าตอนนี้ไฟดับหรือไฟติดนะครับ ซึ่งโดยปกติถ้าเราเราเป็นช่างกล้องนะครับเราก็อาจจะมีแค่กล้อง กล้องวงจรปิดนะครับ ต่อกับ ยู พี เอส นะครับ แล้วก็หมุนกล้องไปจุดที่ มีหลอดไฟใช่ไหมครับ เราก็จะรู้ว่าหน้างานดับหรือติด แต่ว่าการแจ้งเตือนอย่างเงี้ยเราต้องเป็นคนคอยมอนิเตอร์กล้องว่า ตรงนี้ดับหรือติดนะครับ มันไม่เป็นแบบเรียลไทม์นะครับบางทีเราไม่ได้มองหน้าจอกล้องตลอดเวลานะครับ ผมก็เลยประยุกต์ใช้งานตัวอุปกรณ์ iot Sonoff ขึ้นมาเนี่ยครับ ฝั่งซ้ายมือนี่คือเป็นจุดไซต์งานที่เราต้องการมอนิเตอร์ระบบไฟนะครับ ผมจะมีตัวอินเทอร์เน็ตนะครับ ตัวนี้เป็นเราเตอร์ สี่จี นะครับ ซึ่งสามารถใช้เราเตอร์ไฟเบอร์ได้นะครับ เราจะต่อเราเราเตอร์เนี่ยผ่านตัวสำรองไฟครับ ในกรณีที่ไฟดับนะครับ อินเทอร์เน็ตก็ยังทำงานอยู่นะครับ ตัวเน็ตเนี่ยนะครับ Wi-Fi สองจุดสี่ จี เนี่ยจะจ่ายให้กับอุปกรณ์ Sonoff สอง ชิ้นนะครับ ชิ้นนี้เป็นตัวตรวจจับสถานะไฟนะครับ ว่าไฟมาหรือไฟดับนะครับ ชิ้นนี้เป็นตัวแจ้งเตือน เป็นตัวรับคำสั่งนะครับ เพื่อเป็นการ ตรวจเช็คย้อนกลับนะครับ หรือว่า cross check นะครับ เพื่อส่งคำสั่งผ่านอินเทอร์เน็ตไปยัง ตัว ห้องควบคุมนะครับ ซึ่งอยู่อีกที่หนึ่งนะครับ อินเทอร์เน็ตคนละเบอร์ คนละที่ก็ได้ครับผม สมมติว่าตัวนี้อยู่กรุงเทพนะครับ ตัวนี้ตัวนี้อยู่เชียงใหม่ก็ได้ครับผม สามารถต่อหากันได้เลยนะครับ ตอนนี้นะครับสถานะบน Application นะครับ อุปกรณ์ออนไลน์สาม สามชิ้นนะครับสองชิ้นบนเนี่ยสถานะเวลาที่ไฟมาเนี่ยจะเป็นแบบ off อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะลอง ให้ดูว่าถ้าเกิดกรณีกรณีที่ไฟดับนะครับ ผมถอดปลั๊กไฟดับ พอไฟดับปุ๊บเนี่ย ยู พี เอส สำรองไฟอยู่นะครับ จ่ายไฟให้กับเราเตอร์นะครับ ก็จะมี Wi-Fi ไปเลี้ยงอุปกรณ์เซ็นเซอร์นะครับ มันก็จะส่งสัญญาณ trig ข้ามอินเทอร์เน็ตมานะครับ มายังห้องควบคุมนี่ครับ ห้องควบคุมก็จะแจ้งสถานะว่าเนี่ยที่ไซต์งานนี้ไฟดับ สถานะบน Application ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ขึ้นสถานะ off ทั้งสามตัวนะครับ ไอ้ตรงเนี้ยเราสามารถเอาไปทำเป็นแบบตู้มอนิเตอร์ได้นะครับ ไปต่อเป็นตู้เป็นแผงมอนิเตอร์ได้นะครับ อ่าผมจะลองเสียบไฟกลับนะครับ กรณีที่ไซต์งานไฟมาปกติ ประมาณสัก สามถึงห้า วินาทีนะครับ หน่วงเวลาประมาณนี้นะครับ ไม่นานมาก ก็คือไฟดับหรือไฟมาเนี่ย เราจะรู้ได้ทันทีเลยครับผม เป็นแบบ เกือบเกือบจะเรียลไทม์ครับ โดยที่ไม่ต้องไปเปิดกล้องวงจรปิดดูนะครับ อาศัยการทำงานของตัวอุปกรณ์ iot นะครับ นี่ครับมีแค่สามชิ้นเองครับ ไซต์งานมีสองของตัวนะครับ ห้องควบคุมมีแค่หนึ่งตัว เท่านี้ก็แจ้งเตือนไฟดับไฟติดได้แล้วครับผม ประมาณนี้ครับ ลองไปประยุกต์ใช้งานกันดูดูนะครับ อีกทีนะครับ โชว์อีกรอบ ไฟดับปุ๊บ นี่เห็นไหมครับ ผ่านครับผม ไฟมา อ่า ผ่านครับผม ระบบง่ายๆครับผม แต่ว่าทำงานได้จริงครับ ขอบคุณครับ